ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เรา มาเล่นกีฬากันนะครับ กับ ช่องใหม่ของเรานะครับ เราเปลี่ยนช่องนะครับ เมื่อก่อนเราช่อง พลายขวัญเมืองแม่มาลัยทอง แต่นี้เรามาเปลี่ยน ช่องพลายสงกรานต์อีเลฟเว่นเวอร์นะครับ วันนี้ครับมาดูน้องสงกรานต์เล่นกีฬากันนะครับ ครับมาแล้วครับมาแล้ว นี่ครับนักกีฬาของเราทีมชาติ ในอนาคตนะครับ ในอนาคตจะเป็นทีมชาติ ทีมชาติไทยนะครับ
เออ ใช้ขาหลังเลยไอ้เจ็บ
เล่นแล้วครับ ดูสิครับ ทีมชาติไทยนะครับ
ใช้ได้ทั้งสองขา
ดูเลยครับ นะครับทีมชาติ คณะกรรมการก็ไล่มาแล้วนะครับ คณะกรรมการช่วยดูหน่อยนะครับ คณะกรรมการคณะกรรมการคณะกรรมการ คณะกรรมการของเรานะครับ คือคุณยาย เออเตะแล้วครับ โอ้ เอานะครับ เออคณะกรรมการไล่มาแล้วครับ คณะกรรมการไล่มากลางสนามแล้วนะครับ มาแล้วครับทีมชาติแล้วครับ สงกรานต์ครับ หรือตีเล็กครับ ดูสิครับตีเล็ก เอาละกรรมการปิดปิด ปิดปิด
ใช่ขาใช่ขา
เอามาแล้วครับตีเล็กครับตีเล็กของเรา ว่าไงครับตีเล็ก ยังมองอะไรครับยัง
สงสัยสงสัยจะให้ยายอาบน้ำ
ยังงงอยู่ครับ ยังงงอยู่ครับ
สงสัยจะให้ยายอาบน้ำเอาทุบทุบเอาไปเลย ยังไม่อาบเราเล่นกีฬาก่อน เล่นกีฬาก่อนนะยายจะอาบน้ำให้
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ โอ้มาแล้วครับ ตีเล็ก นักกีฬาทีมชาติครับ มาแล้วครับไล่แล้วครับไล่แล้วครับไล่แล้วครับครับครับเตะเลยครับ ขาหลังครับขาหลัง ขาหลังครับขาหลัง ขาหลังว่าไงครับขาหลังโอ้ นั่นนะครับ
เอาเอา
คณะกรรมการไล่มาแล้วครับ มาแล้วครับทีมชาติตีเล็ก
ของเล่นไปละ ของเล่นไปแล้วเป็นของเล่นไปแล้ว เอาข้าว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  มันจะหายายจะให้แต่ยายอาบน้ำเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเล่นบอลก่อนเล่นบอลก่อนเดี๋ยวยายอาบให้ อาบไปทางโน้น ไปเลย
นะครับมาแล้วครับเออได้แล้วครับได้แล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมานี่ครับมานี่ครับมานี่ครับ โอ้นักกีฬาของเรานะครับ โอ้นักกีฬาเรากลัวนะครับ กลัวครับกลัว กลัวครับกลัวครับกลัวกลัว เห็นแล้วครับ เห็นลูกบอลนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ยังลูกคำคลำอยู่นะครับลูกบอลของเรา สงกรานต์ก็ยังลูกคำคลำอยู่นะครับเอ๊ะอะไรนี่เนาะมันอ่อนจังเลยว่างั้น อะไรครับอ่อนจังเลยครับ มันเป็นลูกอะไรเหรอตาว่างั้น มันนุ่มจังเลยครับ สงกรานต์บอก เล่นนะครับเล่นนะครับ เอาชี้ให้ละ นี่ นี่นะ กลับไปแล้วครับเออมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว อ่าท่านกรรมการ เออลูกบอลออกแล้ว เออลูกบอลออกแล้ว นักกีฬาหาบอลไม่ได้แล้วจับบอลออกออกนอกสนามแล้ว ออกนอกสนามแล้วครับลูกบอลครับ มากลางสนามเลย
ไปนู่นไปนู่น
มาแล้วครับมาแล้ว
ไปนู่น
มาแล้วครับมาแล้วครับ อ่ามาแล้วครับมาแล้วครับเตะมาแล้วครับเตะมาแล้ว เตะมาแล้ว ขาหลังนะครับขาใช้ขาหลังดีด โอ้เตะแล้วครับ อ้าวนัก ทำนักกรรมการ ออกแล้วลูกบอลออกแล้ว โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้เตะแล้วครับเตะแล้วครับมาแล้วครับวิ่งแล้วครับ วันนี้นักกีฬาเรา ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับวันนี้ นักกีฬาเราไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ สงสัยกินนมไม่เต็มที่นะครับ กินนมไม่เต็มที่ ยิ่งโตยิ่งกินเยอะนมไม่ค่อยออกนะครับ เลยไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นักกีฬาเราวันนี้ ว่าไงนักกีฬาทำอะไรครับ โอ้ พักก่อน คึกแรกใช่ไหมเนี่ยนักกีฬาเรา โอ้โห นักกีฬาเรานะครับพักก่อน ดูสิครับโอ้พักยาวจังเลยครับ สงสัยไม่ค่อยแข็งแรงนะครับนักกีฬาของเรา นมไม่ค่อยออกเลยไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ น้ำนมไม่ค่อยออก เวลากินนมร้องทุกครั้งนะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ เริ่มเล่นอีกแล้วครับ เริ่มมีกำลังนะครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการรับชม ขอบคุณครับ